นะ คุณแอนนาสรุปยังไงครับหมดสัญญากับทางทีวีแล้วหรือยังครับ
ไว้
ยัง ยังยังค่ะอีกเดือน
ถ้าทำไมหลายๆคนเข้าใจผิดเพราะว่าจากที่เราไปเป็นพิธีกรพิธีกรเขาบอกว่าเราหมดสัญญาไปที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
ใกล้แล้วเดือนหน้าฮะเดือนหน้า
เออ
อ๋อ
แต่ปีนี้ใช่ครบรอบสามปีแล้วโอ๊ยตกใจเลยถามครบรอบแล้ว
อ๋อ เออ เออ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 
ยังยังค่ะอีกอีกเดือน
ไม่เพราะว่าตอนวันนั้นที่หนูไปเป็นของที่ของรอบนางสาวไทยคนคิดว่าหนูว่าหมดสัญญาแล้วเพราะเห็นว่าแบบ
ใช่
หนูบอกว่าหนูแบบสามารถรับพิธีงานพิธีกรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ได้ค่ะ
อ่ะ
ที่จริงคือในเรื่องของงานพวกพิธีกรหรืองานอื่นๆนะคะแม่ปุ้ยก็เปิดโอกาสอยู่แล้วแม้ว่าเรายังอยู่ในสัญญาค่ะมันก็เลยไม่ได้ติดอะไรแต่จริงๆในเรื่องของสัญญา
ครับ
เอ็ม ยู ที แอนนาหมดประมาณเดือนหน้าค่ะ
ใจหายไหมแอนนาเพราะว่าอยู่แบบ มานานมากทำกิจกรรมกับแม่อะไรอย่างเงี้ยสัญญาจะหมดแล้ว
นิดนึงค่ะสามปีผ่านไปไวมากตั้งแต่ปีสองสอง
เออ
อ่า
เนี่ยยังจำพี่ได้เกือบทุกคนเลยนะ
เออเออเออต่อไหมแม่แม่ปุ้ยมีการแบบพูดคุยว่าต่อสัญญา
ก็นิดนึงค่ะ เออไม่ ไม่ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้ค่ะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าแต่เราก็ทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
แล้วสำหรับตัวเราเองเราคิดไว้ยังไงครับว่า
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าฟรีแลนซ์ไปก่อนใช่ค่ะแต่ว่าก็ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ร่วมงานแม่ปุ้ยแน่นอนว่าเราทำอยู่แล้วอย่างเช่นการประกวด Miss Global Mister Global เห็นแม่ก็พูดอยู่ว่าอยากจะให้มาเป็นส่วนร่วมในกิจกรรมแล้วก็ยินดีค่ะ
ถือว่ามันเป็นบันไดปูทางสำหรับในการเป็นอิสระของเราไหมครับเพราะว่าตอนนี้เวทีนางงามต่างๆมันก็เปิดกว้างด้วยแล้วแอนนา
เออ
ใช่ค่ะ
ก็มีความสนใจที่อยากจะกลับไป
ค่ะ
เออโรดทู
ที่เดิม
โอ้ไม่ไม่ดีกว่าหนูว่าหนูไปไกลขึ้นว่านางงามนะคะไม่ใช่หมายถึงว่าเราเราอยู่สูงนะคะแต่ว่าแบบมันฉีกเนี่ยมันไปอย่างนี้แล้วอ่ะมันเลี้ยวกลับยากมันตกกลับยากค่ะแล้วก็ไปเรียนรู้ในโอกาสอื่นๆเพิ่มขึ้นดีกว่า
เออ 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 ถ้างั้นขอถามเลยละกันแอนนาเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าอุ้ยสัญญาจะหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะเงินรางวัลหรือว่ารายได้อย่างเงี้ยเราได้จากแม่ปุ้ยหรือว่าทาง ที พี เอ็น
พูดไหมครับอ่ะ
ไหมหรือว่ายังไงบ้างเออเคลียร์ดราม่าเลย
คือในเรื่องของเงินรางวัลที่แอนนาได้ตั้งแต่ปีสองสองครบแล้วค่ะแต่ว่าในเรื่องของงานอันเนี้ยต้องไปดูอีกรอบหนึ่งว่ามันมีการแบ่งจ่ายเป็นงวดยังไงจากต้นทางก่อนค่ะก็ยังเหลืออีกแบบนิดหน่อยๆค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกับแม่อีกทีหนึ่งใช่
อืม แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่ไม่สำหรับส่วนตัวหนูไม่มีไม่มี
มันเป็นเพราะว่าหมดสัญญาทำให้เราหมดโอกาสในการรับงานในรายการของทางช่องเวิร์คพอยท์
ก็คือ
อ๋อไม่ไม่เลยค่ะเพราะว่ายังยังติดต่อกับพี่พี่ของช่อง
มงลงใหม่
Workpoint อยู่ค่ะแล้วก็มีของ Workpoint เข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ก็หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มีเธอ
ก็หนู <laughs> เอาแต่ว่าหนูอะคุยกับพี่เขาพี่โปรดิวเซอร์จริงๆรู้ในเรื่องของรายละเอียดรายการมาสักพักนึงแล้ว
เออเออเออ
แสดงว่ามีการติดต่อมาแล้ว
มีมีคุยเพราะตอนนั้นหนูไป Workpoint ค่อนข้างบ่อยก็เลยสนิทกันใช่ไหมคะแล้วเขาก็ถามว่าจะมีรายการอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
เออ
แล้วหนูก็ถามว่ามันคือการแข่งขันร้องเพลงเหรอ
เออ
หนูเลยบอกว่าหนู <laughs> อย่าเอาหนูไปได้ไหม
เออ
<laughs> เพราะเรารู้ศักยภาพตัวเองดี
คือนักร้องเสียงเพี้ยนเหรอ
เออว่าเราร้องเพอมาก
เราลองพอมาก
เออ
ไปแล้วเดี๋ยวได้มงแน่นอนเราตัดโอกาสคนอื่น
เออ
ขอไปโอกาสอื่นๆดีกว่าเออซึ่งพี่เขาเขาเขาเข้าใจอะไร
เออเออ
ก็คือร้องเพลงไม่ใช่ทางแอนนาถูกไหม
อย่างนี้ของของกัน เดี๋ยวกลัวเก่งเกินพูด
เอ
อ๋อ
อย่างนี้ดีกว่า
อ
เออ
เดี๋ยวพร้อมเกิน
แต่ก็ร้องได้ถ้าเกิดมีตัวช่วย
ค่ะ
เออ เออแล้วเขาแล้วตัวเองไม่เสียดายหรอเพราะว่าในรายการของ
ใช่
Workpoint ทุกอันก็จะมีเห็นแอนนาโผล่มาเป็นแขกรับเชิญนู่น
เออ
ว่าเออ
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออแอนนาของกับ Workpoint อะค่ะมีโอกาสร่วมงานกันอื่นๆอีกมากมายอยู่แล้วใช่ค่ะจริงๆแล้วขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยที่แบบเออเหมือนติดต่อเรามาแล้วก็เห็นโอกาสแล้วก็ขอบคุณที่แบบเข้าใจเราที่เราแบบถ้าไปโชว์เรื่องเสียงเราอาจจะแบบไม่พร้อมจริงๆ
เยอะ
เออเออ
เจ็บคอขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ ก็ไม่ไม่ได้เสียดายโอกาสตรงนั้นค่ะ ยังมีโอกาสอื่นๆรอรออยู่ค่ะทางเวิร์คพอยท์
ก็ถือว่าเคลียร์ชัดเจนเนอะไม่ได้เกี่ยวกับหมดสัญญาเป็นเพราะว่าเสียงเป็นเพราะเสียงเรา
ไม่ไม่ไม่เลย ใช่
เออ
งั้นถ้าหมดสัญญากับ
ไม่เกี่ยว
ที พี เอ็น เดือนหน้าเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางองค์กร เอ็ม ที ไอ ในฐานะแบบเวลาไปเขาเชิญไป
นะคะ
เขาเชิญไปแบบเป็น
อ่า
กรรมการหรือไปเป็นเราร่วมงานได้ใช่ไหม
เออ
อันนั้นหนูมองว่าเป็นเรื่องของงานมากกว่า แต่ถ้าเรื่องในเรื่องของข้อพิพาทที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะตอนนี้
เออ
อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งต้องดูว่าทางผู้ใหญ่โอเคไหมเพราะสุดท้ายแล้วก็เคารพแม่ปุ้ยเหมือนเดิมค่ะ
ครับ หนูอยาก clean ตัวเองไหมลูก
คลีนแล้วค่ะ
clean ตัวเองหมายว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเราดูเขาเรียกว่าอะไรนะแบบสามารถรับงานได้กับทุกที่ร่วมงานได้กับทุกที่อะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงหนูตอนนี้ก็รับงานได้กับทุกที่นะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเราคนเดียวไม่สามารถที่จะเลือกรับได้ เพราะว่าผู้ใหญ่หลาย
อ่า
ๆ คนเขาก็อาจจะเห็นภาพเราว่าแบบติด แบรนด์นี้หรือเปล่าหรือว่าติดกับทางนี้หรือเปล่าที่จริง
เออ ติดแฟนหรือเปล่า
ไม่มีอะสิใช
ไม่มีเออ่
เพราะสำหรับหนูไม่ติดเลยไม่
อุ้ยอย่าเปิดประเด็นจ้ะ
เออเออเออ
ติดเลยไม่ติดเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าพอเราหมดสัญญาเสร็จปุ๊บเนื้อหอมมากเราจะต่อ Miss International เลยจริงไม่จริงคะเรื่องนี้
ใครคะพี่บอก
เขาลือกันเขาลือกันในแฟตเลยว่าเราเป็นอีกหนึ่งซอยที่กำลังจะเตรียมส่งออกไป
ให้แฟนเลยนะ
Miss International
เอาตรงๆหนูเหมาะกับไปจับใจญี่ปุ่นเหรอคะ
เออ
หนูพูดตรงๆหนูพูดตรงๆไม่
ฟุ้นฟินนะฟุ้นฟินนะฟุ้นฟินนะ
เออความลับปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันอย่างนี้แล้วค่ะเออก็ก็ถือว่า
เออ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 
support รอ support คนที่จะเป็นตัวแทนต่อไปดีกว่า
คือจะไม่มีการประกวดอะไรอีกแล้วเหรอคะ
แขวนไว้เลย
พี่ไม่อยากให้หนูประกวดเหรอ
เออไม่รู้
ไม่มีไม่ม
แต่ว่าตีอนนี้ใจเราแขวนส้นสูงยัง
สำหรับหนูแขวนแล้วนะใช่รู้สึกว่าอยากไปต่อเส้นทางอื่นนะคะ
เออ ดาราสาวเนาะ
ก็นิด
เออ
เออ
มันก็เลยมีข่าวลือว่า
อะไรล่ะ ว่า
เออ
เรามีการไปพูดคุยกับทางสังกัดหนึ่งอันนี้จริงไหม
ข่าวลือมาจาก
เออช่องหนึ่งเหรอ
มาจากที่เห็นเองนี่แหละ
น้อยสีมากสี
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอ่ะเราไปคุยคุยกับเขาไปพูดคุยลงตัวอย่างเรื่องการจะกลับมาเป็นนักแสดงในรอบกี่ปีวะ
บอกไม่ได้จริงๆก็ ในไม่ไม่ก็ก็เป็นอยู่
เออ
เอ
เรื่อยๆรอ
เออเออใช่
อ
ตอนนี้รอทางผู้ใหญ่คุยกันค่ะ
อืม
เหมือนว่าตอนนั้นเราไปเจอด้วยตัวเองก่อน
อืม
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวรอตกลงสัญญาหลายๆอย่าง
สนใจบทไหนเป็นพิเศษคะแอนนาคะการกลับมาครั้งนี้การเล่นละคร
สำหรับหนูนะคะ
เอ
เออเออเอาละ
อ
ที่จริงบทไหนก็ได้นะ
เออเออ
แต่บทหลักก็ดีค่ะ
เออ
หนูก็อยากได้บทสมหวังบ้าง
เออเอา
แต่ว่าไม่ใช่บทยูโรยูริเนาะ
บอกไม่ได้จริงๆ
เออ
เออ
นี่
อ๋อรู้เซ็นสัญญาไหมคะเราใช่ยังยัง
เออ
แต่ว่าแต่ว่าตัวแอนนาคืออยากเป็นแบบนักแสดงเลยคืออยากเข้าสังกัดเลยอย่างนี้ใช่ไหมไม่ไม่คิดว่าจะเป็นอิสระถูกปะ
ในเรื่องสังกัดหรืออิสระอันนี้อันนั้นไม่ติดนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าพอเราแขวนส้นสูงแล้วเราอยากชิมลางในทุกโอกาสของเส้นทางบันเทิงเลยทั้งนักแสดงทั้งพิธีกรหรือว่านักร้องหรืออื่นๆ
อืม
ใช่ค่ะแต่จริงๆใจก็ก็ชอบชอบที่จะแบบ มันเหมือนนักแสดงมันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่
ไฟป่า
ใฝ่ฝันใช่อยากจะอยากจะสวมบทบาทในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ก็เลยสนุกสนุกที่จะทำ
อยากเล่นคู่กับใครเป็นพิเศษไหมคะดาราในฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยไม่มีหนูหนูรู้สึกว่าใครทุกคนนะตอนนี้ที่เราแบบเห็นผ่านจอมาทุกคนเขามีฝีมือหมดเลยอะที่จริงใครก็ได้ใช่เขาอยากเล่นกับหนูไหมเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
หญิงหญิงยูริก็ไม่ติดเนาะ
ไม่ติดไม่ติดตอนนี้ความรักมันเปิดแล้วค่ะแอบค่ะ
เอ อก็เร็วรีติดตามเนาะ
บอกไม่ได้จริงๆค่ะเออก็ที่หลอกถามเลยอะ
ที่หนูบอกว่าอยู่ดีไม่ติดเพราะหนูเคยเล่นกับ
ใช่เคยเล่นกับพี่
ใช่ไปแล้วใช่
พี่แอน
เป้ยใช่ตอนนั้นที่เล่นเชงก็
ป่ะ กับพี่เป้ย เออ
อืม
ทั้ง ทั้งผู้ชายทุกหญิงตอนนั้นก็เป็นสายไฟประเทศไทยอยู่โยงไปโยง
เออ
เออ
มาใช่ค่ะ
มันมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นไหมลูก
มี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 แบบมีแบบ girl love มามากขึ้นค่ะ
อืม อืมแล้วเนื้อหอมเรื่องสัญญาอะไรเงี้ยขายงงขายงานได้เลยเพราะว่าอีกหนึ่งเดือนก็
แต่ก็จอ
ใช่อุ้ยขอบคุณพี่ออฟนะคะที่พูดคำนี้ออกมาใช่ค่ะจริงๆ
เออ <laughs> ไม่ต้องพูดชื่อฉันก็ได้
จริงๆใช่ก็เหลืออีกเดือนหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะแต่ว่าเออในทางแม่ปุ้ยก็แม้ว่าจะในเดือนนี้ยังมีสัญญาอยู่ก็สามารถติดต่อมาได้แม่ปุ้ยก็ open ค่ะ
อ๋อแล้วเรื่องหัวใจเนื้อหอมไหมอ่ะ
ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
เออมีนักแสดงนักแสดงประจงมาจีบบ้างเปล่า
บอกไป ไม่มีไม่มีไม่มีเอาเอาเรื่องงานก่อนเอาเรื่องงานก่อน
จริงเปล่า เอ้ยอย่าตัดบทอย่างนี้สิอยากถามต่อ
จริงจริงจริงๆไม่มีจริงไม่มีจริงค่ะ
ความรักความรักไม่คิดเลยเหรอ
เดี๋ยวเปิดตัวที่แต่งงาน
อ่ะแต่ละแต่แต่ล่าสุดแองจี้เขาก็เสิร์ฟเราฉ่ำเลยนะ
อืม
ยังไงล่ะ
เออ
ไม่มีไม่มี
เขาหล่อนะเขาเป็นไวรัลในโซเชียลเลยนะ
เรารู้ว่าเขาหล่อเรารู้ตั้งแต่วันที่เขาประกวดแล้วทุกคนก็เห็นกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปเรามองเขาเป็น
เออ เออ
brother จริงๆเราไม่สามารถก้าวข้าม
เออ
skip เส้นนั้นได้จริงๆพอเป็น brother แล้วแบบเฮ้ยไม่ได้จริงๆอ่ะเออแล้วก็มองความหล่อเขาเป็นแบบหล่อแบบน้องชายฮะ
เออเออ เออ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  แสดงว่าเราก็อยากจะใช้คำว่าแอนนาโสดไปเรื่อย
ก็ถ้าทุกคนชอบก็ใช้ต่อไปได้แต่บอกเปิดตัวแต่งงาน
เออ
แต่งงานเลย
อันนี้มันคือใครทักหรือหมอดูทักหรือหนูคิดเองเชื่อเอง
ไม่เราเรารู้สึกว่าถ้าจะด้วยอายุของเราค่ะแบบยี่หกยี่สิบเจ็ดแล้วก็ถ้าจะมีทีนึงอยากที่จะ
อยู่เลย
ๆจังไปเลย
จริงจังใช่จริงจังไปเลยก็ไม่อยากจะคว้ารีบคว้าเลยมาก่อนอะไรเงี้ย
เออใส่ ใส่เรื่องหนึ่งหน้าเหมือนนนท์
ฮะ
น้องนนท์ไงไม่ออกหน้าเหมือนนนท์
เออ อินทนนท์อินทนนท์อินทนนท์
อ๋อพี่นนท์เออ
เออเป็นยังไงบ้าง
เออยังไงบ้าง
สนุกมากหนูไม่คิดว่า
ตกใจปะ
เดี๋ยวความคาดหมายนะ
ตกใจ ทุกคนว่าตอนที่อยู่ในนั้นเหมือนใคร
ก็อินทนนท์นะ
แต่
เออ
เออ
เอ้ย
ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอย่างนั้นเออ
จริงๆหนูไม่คิดว่าเป็นอินทนนท์ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
เรียกว่าใครอ่ะ
หนูคิดว่าเป็นไอ้นี่
ใครอ่ะ
พี่ซานิเออ
เออ
<laughs>
ก็ ก็ไม่คิดว่าเขาเป็นพี่อินทนนท์เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งร่วมงานด้วยกันมาค่ะก็ถือว่าแบบ
อืม
enjoy joy นะพี่เขาน่ารักดีค่ะ
เออเออตอนพอเฉลยมาเราตกใจเลยไหมคะ
เออ
ตกใจตกใจที่ไม่คิดว่าแกจะใส่วิกขนาดนี้
เออเนอะ
ที่จริงอะเริ่มสงสัยตั้งแต่แบบเลือกชุดแล้วแบบเลือกชุดแบบปิดไปหมดเลยตอนแรกเราเลือกอีกชุดหนึ่งก็แบบเอ้ยคนนี้ยังไงแต่ก็เห็นแล้วก็โอเคเข้าใจได้
เออ อืม
แคปชั่นมันก็เลยกลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ถ้า
ว่าอะไรนะลืมแล้วว่าเป็นอย่างแอนนาได้
หนูพูดอะไรนะ อ๋อถ้าพี่นนท์เป็นแอนนาได้ทุกคนก็ทำได้
เอ
เออ
เออ
อ
วลีนี้ไม่จมไม่หายไม่ตายลาติน
ขอบคุณฮะเอลซัลวาดอร์เหรอคะ
<laughs>
รอเล่น
เออต่อแล้วเรียนต่อ
เออ
แต่ก็ครบ